Morning ค่ะทุกคนตื่นเช้ามากับอากาศที่แสนจะดีนะคะ วันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ คือวิวสวยมาก มองจากตรงนี้นะคะก็จะเห็นเชียงราย
จุดตรงนี้ก็จะมีของขายด้วยนะคะ
ก็ถือว่าวิวสวยจริงๆนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีนัดกันที่จะไปสักการะพระธาตุดอยตุงค่ะ แต่การขึ้นพระธาตุดอยตุงก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ ดูถนนหนทางขึ้นไปซะก่อนนะ
แต่คุณแม่กับลูกก็ไม่ได้หวั่นแม้หวั่นมามาก
ว่าไม่ได้ทั้งเสียวทั้งชันนะ ทุกคนต้องลองไปสัมผัสดูค่ะว่า การขับรถขึ้นเขาแบบชันชนิดที่แบบ
ชันมากก็ไก่ล้านตัวเลยนะทุกคน แต่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะ ในการขับรถของเราก็โอเค
เพราะลูกของดิฉันก็ลุ้นตัวโก่งเลยค่ะว่าแม่จะขึ้นได้ไหม ต้องลองไปขับดูสักครั้ง เสร็จแล้วนะคะด้วยความพยายามและตั้งใจของดิฉันกับลูก เราก็ได้ขึ้นมาถึงพระธาตุดอยตุง ขึ้นไปแล้วมันคุ้มมากนะทุกคนกับการขึ้นไป คือขับรถขึ้นไปแบบทรหดและอดทนมาก แล้วก็คุ้มมากค่ะ พระธาตุสวยมาก ตอนที่ขึ้นไปนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนะ แต่ว่าคนไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะว่า ถนนขึ้นไปขับลำบากหรือเปล่า ทางมันชันเกินไปหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบนะ ก็คุณแม่กับคุณลูกก็ทำบุญ ช่วงปีใหม่ไหว้พระขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครอบครัวเราให้มีความสุขนะคะ และแล้วคุณแม่กับคุณลูกก็แชะภาพมาเยอะแยะมากมาย โดยการตั้งกล้องนะคะ กดเซลฟี่ไปเลยจ้ะ ประมาณเป็นพันรูปอะแค่พระธาตุดอยตุงอะคือเลือกไม่ไหวเลยรูปอะให้ชมบรรยากาศนะคะ คือสวยมาก ทำไมเขาทำสวยจังเลยเนาะ สีทองอร่ามไปหมดเลย แล้วเห็นแล้วแบบสะดุดตามาก และแล้วดิฉันกับคุณลูกนะคะ ดูลูกดิฉันถือไม้ตีฆ้องนะทุกคน เกือบขิดไปแล้วไหมลูกดิฉัน คือหนักมากเลย น่าจะ10 กิโลได้ ดิฉันก็เกือบจะขิด เนี่ยต้องเหวี่ยงอย่างเงี้ย ไม่งั้นคือขิดแน่นอน หนักมาก ได้บุญหนักแน่นอนอันนี้ confirm เลยทุกคน เพราะว่าแค่ไม้ตีฆ้องก็หนักแล้ว นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย